สวัสดีครับ วันนี้ผมป๊อป Channel พามาเที่ยวภาคอีสานนะครับ นี่มาไหว้ ที่วัด นี่ครับ ประเทศไทย ฝั่งนู้นนะครับ ประเทศลาว ดูครับประเทศลาว นี่ใกล้แค่นี้เองครับ ประเทศลาวใกล้แค่นี้เอง ไปกันได้นะครับ สวยงามนี่ครับเทพลีลา สะดือแม่น้ำโขง มากันได้นะครับ กับกัมพูชา ครับ สะดือแม่น้ำโขง
เดี๋ยว พี่ปอไปนี่เลยเดี๋ยวผมถ่ายให้อะ
ถ้ำพระผุดโอเคครับ นี่มาตามรอย ดำครับ ครับนี่ผมมาคำชะโนดนะครับ นี่ผู้คนก็เยอะเหมือนกันนะครับ คำชะโนดครับ พ่อปู่ แม่ย่า
ครับใส่กล่องนะครับผมบัตรคิวนะครับผมเอาบัตรคิวใส่กล่องเลยนะครับผม
ต้องมีบัตรคิวด้วยนะครับ นี่ครับ ป่าคำชะโนดครับ เมืองพญานาค ที่จังหวัดอุดร ทางเข้าพญานาคครับ ถึงแล้วครับ
ขอให้ทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุข เจริญรุ่งเรือง ตลอดไป
2,000 years later.
โดดเดี่ยวกลางทุ่งครับ แล้วก็มีน้ำเนี่ยล้อมรอบ มีเนื้อที่ประมาณ 20 กว่าไร่ มีต้นไม้ชนิดหนึ่งครับที่เรียกว่าต้นชะโนดขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยครับ เมื่อเดินทางเข้าไปยังคำชะโนดเนี่ยจะรู้สึกถึงอากาศที่เย็นสบายยังกับติดแอร์เลยทุกคน คนโบราณเนี่ยเชื่อกันว่าเกาะคำชะโนดแห่งนี้เป็นเกาะลอยน้ำที่ไม่มี
รูปออกมาเนี่ยกลายเป็นรูปผู้ชาย แต่คนที่รำเนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งหมด
พี่แหม่มจะเป็นคนมองเห็น
ครับ
นู่นนี่นั่น
เห็นปู่เนี่ยเป็นยังไงลักษณะ
เป็นอะไรที่น่ากลัว เหมือนงูยักษ์แต่ลักษณะมันก็จะต่างกันจากงู
ช่วงที่ท่านกำลังจะบันทึกภาพอยู่เนี่ยมีพญานาคขึ้นเขาเรียกว่านาคสะดุ้งก็คือลักษณะนี้
นี่ก็หมายความว่าคำสาปก็จบสิ้นแล้ว
จบสิ้นแล้ว
เพราะว่า
มากันได้นะครับ บึงกาฬ มาไหว้ปู่อือลือกันนะครับทำบุญ